สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะ 4 ประตูหล่อๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ All New Isuzu Dmax Hilander 2.5 Ddi ปี 2012 ค่ะ มาพร้อมล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะคะ จัดทรงมาสวยๆค่ะทุกท่าน ให้เป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ในสภาพแบบนี้ราคา 395,000 บาทค่ะ ผ่อนได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ รถยนต์คันนี้แจ้งจดทะเบียนในปี 2012 ค่ะทุกท่าน เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ภายในเป็นสีดำนะคะ เชื้อเพลิงดีเซลค่ะ ล้อแม็ก 20 นิ้ว เลขไมล์ 110,000 โล เข้าศูนย์ตลอดนะคะ สภาพหล่อสุดๆค่ะ พร้อมใช้พร้อมซิ่งได้เลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นค่ะทุกท่าน ราคา 395,000 บาท ดาวน์ 0 บาท ส่งเริ่มต้น 9,300 บาท 48 งวด หรือผ่อนเดือนละ 8,600 บาท ระยะเวลา 60 งวด หรือ 7,900 บาท 72 งวดค่ะ เงินดาวน์และค่างวดขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะ ต้องเป็นไปตามที่เงื่อนไขธนาคารกำหนดค่ะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีภาษี 1 ปี หากขาดภายใน 90 วันนะคะ ฟรีบริการหลังการขายค่ะ ท่านใดที่สนใจมีเบอร์เซลล์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ โทรไปคุยและสอบถามข้อมูลกันได้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์ หรือเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ ท่านสามารถทักไปคุยโดยตรงได้เลยค่ะ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนกว่านี้นะคะ ในวันนี้แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ